สวัสดีจ้า มาพบกับช่องแซ่บกะเปียนะคะ แต่มื้อนี้บ่ได้พามากินนะคะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวคั่ว ข้าวคั่วเฮ็ดไว้ขายนำ เฮ็ดไว้ขาย เฮ็ดไว้กินก็ได้เด้อค่ะ เปียคั่วใส่เตาถ่านนะคะ มันจั่งหอมค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ คั่ว คั่วเข้าไป ค่อยๆ คั่วเข้าค่ะ มันจั่งสิหอม คั่วจนเม็ดข้าวเหนียวให้มันแตก ให้มันเหลืองห่วยๆ อันนี้ไฟมันแฮงโพดเด้อค่ะ แล่นไปเอาของแป๊บเดียวหนึ่ง มันก็เลยไหม้ขึ้นมา แต่ว่าบ่เป็นหยัง มันใช้ได้อยู่ค่ะ ก็สิคั่วโคเลโคเลเข้าไป คั่วพริก คั่วข้าวคั่วนี่ต้องใจเย็นๆ เด้อค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันเหลือง ให้มันงามเท่าๆ กันนะคะ เหลืองส่ำกันให้มันเบิดซุอันซุอย่าง คั่วไปเรื่อยๆ เลย เวลาคั่วนี่ เบิ่งไฟดีๆ แล้วก็คนข้างล่างขึ้นนำเด้อค่ะ เพราะมันสิติดกระทะ สูตรของเปียเปียก็สิใส่ไอ้ใบมะกรูดลงไปนำเด้อค่ะ ที่จริงมีตะไคร้หั่นไปนำก็ใส่ได้ค่ะ อันนี้มื้อนี้บ่มีตะไคร้ก็เลยใส่แต่ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็หอมคือกันค่ะพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย คั่วจนใบมะกรูดมันแห้ง มันอันเนี้ย มันกรอบๆ อะค่ะ เวลาเอาไปปั่นมันสิหอม ใส่ลาบ คนลาบคนก้อย หอมคัก คนไปเรื่อยๆ เลย ใบมะกรูดเพิ่นสุกเพิ่นก็สิหอม ส่ำนี้ก็ได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ หอมสมุนไพร หอมใบมะกรูดเนาะ อันนี้ไปคั่ว คั่วขายค่ะ บ่แม่นขายข้าวคั่วเด้ ขายลาบขายก้อย ก็เลยเฮ็ดหลาย เลยอยากเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำ เผื่อคนที่เพิ่นบ่ฮู้ คนฮู้แล้วก็บ่เป็นหยัง คนอยากได้สูตรเอาไปเฮ็ดต่อยอดก็เบิ่งได้เด้อค่ะ เบิ่ง คันได้ใส่ตะไคร้ลงไปนำแฮ่งสิดี เบิ่งแหน่ ส่ำไฟมันแฮง มันก็เลยไหม้ขึ้นมาค่ะพี่น้อง เติมถ่านเข้าไปเมื่อกี้ ต้องคนให้มันทัน อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว กะละมังใหญ่ๆ นี่สิคั่วจนเต็มเลยเด้อค่ะ เพราะว่าใช้หลาย มันมีหลายลาบ ขายลาบขายก้อย จั่งซี้นะคะพี่น้อง คันมันเย็นแล้วเราก็เอาไปปั่นเนาะ